สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องหาแสงหิวแสง และ hashtag ครับ วันนี้เรามาติดตามรับชมข่าวกันเลยครับ เผาร่างสาวพม่าเหยื่อเหตุสลดในพารากอน ยธ.เยียวยา สองแสน ตำรวจเร่งสืบข้อเท็จจริงรอบด้าน เหยื่อเหตุสลดในพารากอน ผู้เป็นแม่ใจสลาย ขณะที่ ทวี สอดส่อง รมว.กระทรวงยุติธรรม มอบเงินเยียวยาเบื้องต้น สองแสน บาท ส่วนเรื่องคดีตำรวจอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน ความคืบหน้าเหตุรุนแรงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ แปด ตุลา สองห้าหกหก ที่ศาลาสอง วัดผาสุกมณีจักร ภายในหมู่บ้านเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีศพของนางสาวโมมินหรือตะวันสาวชาวเมียนมาที่ถูกกราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน โดยทางพลตำรวจเอกทวี สอดส่อง รมว.กระทรวงยุติธรรม และนายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ส่วนนางสาวศิริประกาย วรปรีชา รองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน นายสำรวม บุญเสริม ผู้ช่วยปลัดกระทรวงยุติธรรม พร้อมเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงพระและบังสุกุล ถวายสังฆทานและผ้าบังสุกุล แก่พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนางสาวโมมิน โดยมีนางคินวิน แม่ของนางสาวโมมิน พร้อมด้วยนายอู ชิตสะเว เอกอัครราชทูตสาธารณะแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยและภรรยา ร่วมถวายผ้าบังสุกุลด้วย จากนั้นพระสงฆ์จำนวน สิบ รูป ได้ทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุล และสวดบำเพ็ญกุศลให้กับน้องตะวัน โดยมีนายจ้างของนางสาวโมมิน กลุ่มเพื่อนผู้ร่วมงานและเพื่อนกลุ่มร่วมชาติกว่า สองร้อย คนมาร่วมไว้อาลัยกันศาลาแน่น ทั้งนี้พลตำรวจเอกทวีเปิดเผยว่า ทางกระทรวงยุติธรรมจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวตามกฎหมาย เบื้องต้นจะมอบเงินของกระทรวงยุติธรรมเพื่อชดเชยให้กับครอบครัวจำนวน สองแสน บาท ขณะเดียวกันได้รับการประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรัฐบาล ทราบว่าจะมีเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นจำนวน หก ล้านบาท ให้ครอบครัวของน้องตะวัน อย่างไรก็ตามเบื้องต้นตัวเองเป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรีได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต ยืนยันว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงชาวต่างชาติเท่านั้น ที่ได้รับผลกระทบ ยังมีคนไทยที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ซึ่งรัฐบาลก็จะดูแลอย่างเต็มที่ สำหรับเรื่องการดำเนินคดี ทางตำรวจก็จะเร่งดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดความชัดเจน และจะชี้แจงไปยังประเทศจีนและเมียนมา ให้เข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่จนถึงตอนนี้ทั้งสองประเทศไม่ได้ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ในส่วนของกฎหมายไทย ได้ให้การคุ้มครองผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ที่จะไม่ได้รับโทษทางอาญา แต่กรณีของเด็กวัย สิบสี่ ปี หากศาลเด็กและเยาวชนมีคำสั่งให้คุมประพฤติ ก็สามารถอยู่ในสถานพินิจได้จนถึงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งรายละเอียดก็อยู่ที่คำพิพากษาของศาล สำหรับเงินชดเชยจากกระทรวงยุติธรรม ที่น้องตะวันจะได้รับตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา รวม สองแสน บาท เป็นค่าชดเชยกรณีการเสียชีวิต หนึ่งแสน บาท ค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท ค่าขาดไร้อุปการะในครอบครัว สี่หมื่น บาท และค่าเสียหายอื่นๆอีก สี่หมื่น บาท ซึ่งถึงแม้น้องตะวันเป็นคนสัญชาติเมียนมา แต่เมื่อมาเสียชีวิตที่ประเทศไทย ก็ต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนไทย ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ทางเจ้าหน้าที่ที่ย้ายร่างของนางสาวโมมิน ออกจากโลงเย็นเพื่อเคลื่อนย้ายมาบรรจุร่างในโลงจริง ก่อนจะนำไปที่เมรุเพื่อประกอบพิธี แม่ของนางสาวโมมิน ซึ่งยืนเฝ้ามองร่างของนางสาวตะวันบุตรสาวเพียงคนเดียวเป็นครั้งสุดท้ายอย่างใกล้ชิดด้วยความอาลัย โดยมองดูร่างลูกสาวน้ำตาคลอเบ้าถึงกับเป็นลมทรุดตัวลง ทางเพื่อนๆของนางสาวโมมินต้องช่วยกันพยุงร่างมานั่งเก้าอี้และให้ดมยาดม อาการจึงค่อยดีขึ้นจนเสร็จพิธี สำหรับฌาปนกิจในวันนี้ไร้เงาพ่อเด็ก สิบสี่ ปีมาร่วมแต่อย่างใด เผยประชาชนยังกังวลกลัวเกิดเหตุกราดยิงซ้ำ หนุนให้แก้กฎหมาย สยามเทคโนโพลชี้ ประชาชนเศร้าเหตุกราดยิง หนุนแก้กฎหมายคนทำผิด ครอบคลุมหลายมิติ ที่เหมาะสมหวั่นเกิดเหตุซ้ำอีก เห็นด้วยมหาดไทย ควบคุมแบล็งก์กัน บีบีกัน หรือสิ่งเทียมอาวุธปืนนำขึ้นทะเบียน วันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกหก สำนักวิจัยสยามเทคโนโพล วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม เสนอผลสำรวจเรื่อง มูลเหตุกราดยิง ใครต้องรับผิดชอบ กรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปทุกสาขา อาชีพทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ตัวอย่างในการวิเคราะห์ทางสถิติ ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด พบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่ง รู้สึกเศร้าใจเสียใจหดหู่ใจ ต่อเหตุการณ์ยิงที่ห้างพารากอน ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ระบุถึงเวลาแล้วต้องแก้กฎหมาย อายุผู้กระทำผิดร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ระบุเร่งหาทางบำบัดฟื้นฟูและป้องกันไม่ให้เกิดการทำซ้ำร้อยละ สี่สิบหกจุดแปด ระบุเร่งเยียวยาจิตใจของผู้รอดชีวิตและเครือญาติของผู้เสียชีวิต เมื่อถามถึงสาเหตุกรณีกราดยิงที่ห้างพารากอน พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหก ระบุตัวผู้กระทำความผิดเอง ร้อยละ หกสิบเก้าจุดหนึ่ง ระบุความไม่เข้มงวดของหน่วยงานรัฐ ควบคุมอาวุธปืนร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ระบุการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวร้อยละ สี่สิบแปดจุดศูนย์ ระบุเกมรุนแรงเกมออนไลน์ร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ด ระบุความง่ายในการเข้าถึงแหล่งค้าอาวุธตามลำดับ นอกจากนี้เมื่อถามถึงความเห็นต่อมาตรการ ระยะสั้นของกระทรวงมหาดไทย ต่อการควบคุมอาวุธปืนพบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ หกสิบสามจุดสาม เห็นด้วยให้ผู้ครอบครองแบล็งก์กัน บีบีกัน หรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่อาจจะดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้นำไปขึ้นทะเบียนตามภูมิลำเนาร้อยละ หกสิบจุดสาม เห็นด้วยให้นายทะเบียนอาวุธปืนทั่วประเทศ งดการออกใบอนุญาตให้สั่งนำเข้าหรือค้า ซึ่งสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิดร้อยละ ห้าสิบจุดศูนย์ ระบุให้กรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนเข้มงวดร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ระบุไม่อนุญาตให้รายใหม่ขออนุญาตเป็นผู้ค้าสั่งนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธเพิ่มอีกและร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ ระบุให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเข้มงวดการกวดขันสนามยิงปืน สำหรับวันนี้ช่องหาแสงหิวแสงและ hashtag ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็อย่าลืมติดตาม อี พี หน้าและข่าวต่างๆ ของรายวันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ